จะยิงให้ไอ้ดิวไก่ โอเคเปล่า
โหลดเสร็จแล้ว ไว
เนี่ย เดี๋ยวสักพักกูจะไม่ได้ใส่เล่นเนี่ย
เซิร์ฟแหละ
กดตีนสไน
เฮ้ยทำไมมึงซื้อ50มันลบไปกี่เจ้าแล้วก็เพิ่มมา50ต่อ
มึงกากอะดิว
โอ้มึงอะเด็กไก่ที่ลงที10อันมึงเอาลงที6อัน7 อันก็พอแล้วมึงใช้ไม่หมด
กี่ล้าน แล้วเนี่ย
เก็บฟาร์มาร์กูไปดิน่ะ
รวมทั้งหมดประมาณ
อ้าวเด็กไก่เปลี่ยนเมาส์แล้ว
พันล้านอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
อย่าสั่งเอาเครื่องนี้นะใครสับ ชอบตีโก
แตกหนึ่ง ของอ่ะใส่ก้า
อ่อน เด็กไก่เด็กไก่เออให้ชาช่วยให้ชาช่วยอย่าเพิ่งตาย
สวัสดีจ้า กูวางมันน้อง ตาย พี่ตีผม เอา มันเข้ามาตอนไหน เนี่ยพี่ศพเนี้ยยิงได้
นี่ก็
พี่อะ
ไหนเบิร์ดใส่มือจะได้ไหม
ใช้ไม่หมดตอนนี้จะหมดแล้วล่ะ
ไม่ได้
ได้มียาไหมล่ะสี่อันเด็กไก่มีเท่าไหร่6อัน
20
เมานี่เด็กไก่
ไหนวะ อ๋ออยู่นี่
ตีเลยตีเลย
เตะใครเยอะบ้าง
โอ้ย
ไอ้ยิมเหรอ
เหลือคนเดียว เดี๋ยว เป๋าเต็ม
อ๋อเนี่ยแล้วมึงเขียนอะไรอะไรนะมึงนี่คือนักเตะคาโลใช่ปะ
เก็บประมาณไป
เดี๋ยว
เย้จะกูนักเตะใคร แล้วตำนานจะขายแจกกันเนี่ย
มาแล้วมาแล้วข้าง
เสียงใครเดิน
อ๋อมึงซื้อมาเมื่อกี้ ซื้อมา หมดไหม กี่ล้าน300 ล้านเหรอ
ๆตาย
ใจเย็นดิยังวิ่งไปไม่ถึงเลย
แต่กูเล่นหมดแล้วเนี่ย700
ดูดต่อนะกัน
โล แล้วของฟรีออก
ผมสายโดด
ให้ครั้งหนึ่ง10 ล้านโล
นู่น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  ใครอะไรวะไอ้สัตว์
ข้าพเจ้าตีไปหมดแล้ว
เฮ้ยแม่งล่อกูเว้ย
มันล่อ มันจะล่อใคร จะล่อใคร
พวกมึงเล่นมาเคยได้ของนักเตะ
แม่ใจเย็นๆดิไปกดยิงเขาทีละนัดงี้
แต่เข้มเคยได้ใครอะ แต่ กูก็เล่น
หมดแล้ว
เล่นแรงกิ้ง ได้ยาก วันนั้นดวงอะไอออยว่าดวงดีอยู่
อ่าได้คลิปแล้วไฮไลท์
ไอเก็บส่วนให้เฮ้ยตอนนั้นอะไรวะ
กูได้ไฮไลท์แล้วเออ
เออเลย กูนั่งหลับอยู่แต่ ก่อนเลย
หันหน้าจอให้ดูเลย
เฮ้ยล็อกกี้โนสไนจัดไปจัดไป
ไม่รู้พูดอะไร มันก็ยิ้มยิ้มไอ้
สักทีเถอะเด็กไก่
ตั้งทีมได้เลยนะ
แจ๊บผมเป็น
แต่แม่งก็เหมือนกูอะ ชอบถ่ายเล่น
แล้วก็ขายได้ไง
ยืนอย่างนี้ไม่ใช่มีคนมานะจ๊ะ
บางทีมันฝากกูมารับตังค์ก่อนเงี้ยกูก็ดูเออ
วิชา นั่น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 
ถ่ายเออ
มีคนมา
เครื่องดับด้วย
เบื่อ
ตาย
1 นาที
ของเก็บแป๊บ
จับคนช้า
ของเก็บแป๊บ
คนช้า
ดูซิว่าเราจะยิงไปได้มั้ง
ไอสัตว์เด็กไก่มีคนวิ่งตามกูมา
บอก
ฮะคนละเซิร์ฟพี่เลย มาเก็บของ
เหมือนอะไรอะถ้าเป็นวันที่กูบอก 1-3 ล้านบวก3 30 ล้าน
เอาแล้วออกไปห้า
เจ็บ
เอ้าโอ้ ไม่ไหวไอ้เหี้ย
ถามเลย
เฮ้ย
เข้า
ไอ้ไก่อย่ายิงนะ
คุณต้องฟังความชัดเจน
เข้าบ้านแดงเข้าบ้านแดงเลย
ขอมาก่อน
นี่เป็นไงกูลาด ไป
ใช่เลย
ตีดิ ตีก่อน
แปด
แล้วว่ามึงแตก ใช้แต้ม
กูคิดว่าสี่สามสองแต้มเหมือน3 กับ 3อะ
เพื่อนผมอยากเอานักเตะ
เฮ้ยทำไม
ตาย
กูเสียง
ไอ้ไก่ไปดูหลังบ้าน
มาแล้วมาแล้ว
รอไว้ กูกัดไว้ไง
เฮ้ย โอ้โห
เอา โอ้
ต้องเท่าไหร่วะปกติสี่
ยิงล่อตีนเลย
แล้วก็ใช้แต้มมาถึงจะ100%
ใช่
ตั้งปิดหาพ่อมึงอ่ะตั้งปิดได้ทั้งตีเลย
9
ไอ้ไก่ขึ้นตรงพุ่มหญ้านี่นะ
จะ100%ป่าวะ
สัตว์มันจะบวก9ได้ตัวนึง
เก้า
9ไม่ใช่
แล้วก็7กับ7
มองไม่เห็นมันอ่ะ
แต้มเจ็ดร้อยง่าย แต่เป็นตัวราคาถูกก็
บ้านแดง
จะยิงหาพ่อมึงเหรอวะไอ้สัตว์
ตัวอะไร
เดี๋ยวพี่มีคนวิ่งขึ้นไป
ไป กูกลับมา
ตายแล้ว
ตาย
นั่นแหละ อยู่ท้องหน้า สองตัว
ชั่วโมงครึ่งแล้ว
บอกได้เลยว่าสองสอง สองสี่ แปดตัว มีใครใส่ไม่ได้เลย
ก็เป็นของใช้ส่วนตัว
มันเรียนหอวะไอ้ฟุกอะ
อะไรนะ แล้วก็ใช้
ใช่ใช่
อ้าว
แล้วจนบวกแตกไปอ่ะ
ใช้อยู่
เอ้ย
มึงยอมมายอมหมดเลย
แตกหมดแล้วมันว้าย ไม่ธรรมดานะ
เจ็บเยอะอยู่อะ
มีลูกทีมไทยเหรอ
มันรู้ละ
โอ้
เฮียดิควาย
ประเทศไทยมาแต่ไม่
เฮ้ย
ไก่ก็ชอบเวียล่าป่ะนะหรือว่า
ไม่วิ่งไปทำไม มัน วิ่งไป
ลองเขียว ลาไป
นานจังวะ
แล้วทำไมเข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยก็แค่เนี้ย
ดูหน้าดูท่าไม่เหมือน
ธีรทรเกือบได้หมดแล้ว
เฮ้ย เนี่ยมันเป็นไรไม่รู้ชอบสไลด์ไม่โดนเลยเนี่ย ขายังออก ขาลง
โอ้โหดูตีลังกาใส่กู
ลงตรงนั้น
ไม่น่าทีนี้เลยสัตว์เรียบร้อย
เฮ้ยมีคนไปขัดลำให้
ปั๊มยาเลข5ถนัดเหรอ
เฮีย กูส่งกลับหลังเกือบเข้าโก
ตอนมีหมาอะไรเนี่ย
เออยี่หมายเลย
เอ้ยพีเอสกูขอสักประมาณ100นึงได้ไหม
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหกระชาก
ขอ100เอง
เฮียอะไรวะ
เก้าสิบก็พอแล้ว
กูจะกดหลอกยิงแต่มันโอ้ยเฮียแล้วเธอว่ากูพลาดเองอะ
ว่า
เหี้ย
มันไว ค่าแต่ค่าวิ่งมันจะไม่โหดเท่าซิโก้เว้ย มึงลองให้ซิโก้มันวิ่งดิ
เอาจริงมีฟิโก้ด้วยเหรอฟิโก้ได้เล่นบอลด้วยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุดแรก
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไหน
ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโค้ชเหรอในเกมเนี่ย เป็นนักเตะด้วย
เป็นปีตำนานไทยมันก็ต้องมี
เออไอ้พวกเนี้ย ไปมันเข้ามาก็จบแล้ว
เหี้ยอะไรของมึง
ใครๆเขาก็รู้จัก
มึงรั่วอะไรเนี่ย
กูรู้แล้วกูรู้จัก
ก็เคยเป็นนักเตะมาก่อน
เออกูรู้ว่าเป็นนักเตะมาก่อนหมายถึงในเกมกูพูดถึง กูถามว่าในเกมเป็นไง
อืม